สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวกันที่งาน Thailand Coffee Fest 2024 Year End นะครับ ซึ่งงานเนี้ยก็จะเป็นงานที่รวบรวมเหล่าตัวบาริสต้าร้านกาแฟ แล้วก็เครือบริษัทที่ขายอุปกรณ์กาแฟเนี่ยไว้มากมายนะครับ รวมถึงการแข่งขัน Thailand Coffee Roaster แล้วก็การแข่งขัน Thailand Coffee Cup Taster ก็คือเป็นการชิมกาแฟเนี่ยก็เราไปชมงานกันได้เลยครับผม ก็จะมีงานแสดงสินค้าหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไซรัปเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์กาแฟ วัตถุดิบกาแฟ แล้วก็เมล็ดกาแฟหลากหลายยี่ห้อนะฮะก็งานนี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจนะครับ ขนาดเครื่องคั่วใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟ ร้านอาหารร้านกาแฟเนี่ยก็สามารถมาดูอุปกรณ์พวกนี้ได้ด้วยเช่นกัน งานนี้ก็จะเป็นงานสิ้นปี และเดี๋ยวก็จะมีอีกครั้งหนึ่งตอนปีหน้า แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปที่ตัวเวทีหลักของสมาคมบาริสต้าไทยนะฮะ แล้วเรามาสู่บูธแรกนะครับ อันนี้เป็นบูธของสมาคมกาแฟพิเศษไทยนะครับ ซึ่งบูธนี้ก็จะมีการแข่งขันวันนี้นะครับ เป็นการแข่งขันซดดัง ซึ่งก็แข่งขันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยอยากจะมาซื้อของที่ระลึกก็สามารถที่จะมาเดินดูที่บูธนี้ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีก 2 บูธกันสำหรับเวทีที่2นะครับจะเป็นเวทีของสมาคมกาแฟพิเศษไทยนะครับ เป็นเวทีที่มาสอนมาฝึกอบรมว่าหากคุณอยากกินกาแฟที่ดีชงกาแฟที่ดีต้องทำยังไง รวมถึงให้ข้อมูลหลายๆอย่างที่ทำให้พัฒนาเกษตรกรไทยไปด้วยกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามที่สมาคมกาแฟพิเศษไทยได้เลยครับผมหลังจากที่เราเดินทั่วงานแล้วนะครับนี่ก็จะมาสู่เวทีสุดท้ายนะครับ ซึ่งเวทีนี้เป็นเวทีของสมาคมบาริสต้าไทยนะครับ เป็นเวทีการแข่งขัน Cup Taster แล้วก็แข่งขันการคั่วกาแฟนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมประกาศผลแชมป์แล้ว ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปติดตามที่สมาคมบาริสต้าไทยได้ครับผม และในงาน Coffee Fest 2024 Year End นะครับ Super Coconut หรือว่า Super POS นะครับ ก็มาออกบูธด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเราซื้อ POS ปุ๊บ แถมเครื่องสแกนนิ้ว แล้วก็เครื่องสแกนนิ้วสามารถที่จะลงเวลาแล้วก็ลิงก์เข้าตัว POS ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อที่ Super POS ได้เลยครับ